ครับสวัสดีครับผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับหน่วยงานตรวจสอบภายในนะครับทำการรายงาน weekly report ครั้งที่1นะครับของหน่วยงานตรวจสอบภายใน casino นะครับระหว่างวันที่ 29 เดือนสิงหาคมนะครับถึงวันที่ 2 เดือนกันยายนนะครับหน้าที่รับผิดชอบของหน่วยงานตรวจสอบ casino นะครับมีทั้งสิ้น 4-5 ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกครับเป็นการตรวจสอบนะครับ ข้อมูลของผู้สมัครใหม่ฝาก เงินนะครับยอดฝากเงินยอดถอนเงินของ casino ในแต่ละวันนะครับแล้วมารวบรวมในประจำสัปดาห์ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะมีน้องเต้ยนะครับเข้ามาช่วยในส่วนของการดึงข้อมูลจาก หน้าแอป Call Center นะครับผ่านในส่วนของตัว Call Center ลงมาลงใน Excel นะครับหลังจากนั้นก็จะรวบรวมบันทึกแล้วก็จะโพสต์เข้าไป ใน กลุ่ม Audit นะครับ โดยขั้นตอนนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับขั้นตอนแรกนะครับ อย่างที่แจ้งครับเรา จะ report ตั้งแต่วันที่ 19 เดือนกันยายนนะครับถึงวันที่ 2 เดือน ตั้งแต่วันที่ 19 เดือนสิงหานะครับถึงวันที่ 2 เดือนกันยานะครับ ตารางก็คือตารางตัวนี้นะครับตารางสรุปนะครับ casino สมัคร ยอดสมัครใหม่ยอดฝากยอดถอนแล้วก็กำไรนะครับ เมื่อ น้องเต้ยเขา นำข้อมูลออกมาแล้วนะครับก็จะมาบันทึกอย่างเช่นวันที่ 29 นะครับก็จะมียอดสมัครใหม่นะครับทั้งสิ้นเป็นจำนวนเงินที่ 8,975 บาทนะครับคิดเป็น 15 คน ยอดเติมเงินอยู่ที่ 361,460 บาทนะครับยอดถอน 227,726 บาทแล้วก็วันนี้ก็มีกำไรอยู่ที่ 142,709 บาทนะครับทำอย่างนี้ไปทุกๆวันนะครับ ไปทุกๆวัน แล้วก็เราก็จะมีกำไรนะครับอย่างเช่นที่ 19 กำไร 140,000 วันที่ 30 กำไร 110,000 วันที่ 31 กำไร 220,000 นะครับโพสต์ ซึ่งในสัปดาห์นี้ในตารางนี้เราจะทำถึงวันที่ 4 นะครับเมื่อได้ข้อมูลดังนี้แล้วนะครับโพสต์ดังนี้แล้วนะครับ เราก็จะนำไอตัวโพสต์เนี่ยฮะ ตัวโพสต์เนี่ยนะครับ นำตัวโพสต์เนี่ยนะครับ นำตัวโพสต์ไปโพสต์ไว้ในกลุ่ม Z09 นะครับ Z09 นะครับโพสต์ไว้ในกลุ่ม Z09 นะครับZ09 อย่างนี้นะครับอย่างนี้ไปโพสต์ไว้ เอาภาพไปโพสต์ไว้ในงานประจำวันนะครับก็อย่างนี้ฮะวันที่31เราก็จะโพสต์อย่างนี้ไปนะครับ แยกก็อย่างที่บอกมียอดสมัครใหม่เท่าไหร่ยอด เติมเงินเท่าไหร่ยอดถอนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็โพสต์ในส่วนของกำไรเข้าไปด้วยนะครับตรงนี้เพื่อแจ้งให้ทางพี่ก๊อฟแล้วก็ พวกทางฝ่ายบริหารได้ทราบว่าวันนี้นะครับมียอดสมัครใหม่ฝากถอนนะครับเท่าไหร่ยังไงนะครับนี่คือในส่วนของการ report ยอดสมัครใหม่ฝากถอนนะครับแล้วก็กำไรนะครับ นี่คือภาพรวมก่อนนะครับ ก็ทำทุกวันนะครับทำทุกวันวันเสาร์อาทิตย์ก็ทำนะครับนี่คือในส่วนของตัวสรุปยอดนะครับ ต่อมานะครับงานต่อไปนะครับเมื่อเราเห็นในส่วนนี้เราจะเห็นกำไรด้วยนะครับกำไรในรอบสัปดาห์ต่อมานะครับเรามาดูยอด ฝากถอนนะครับในส่วนของบัญชีนทิปดานะครับทั้งเครดิตและเงินสดนะครับ ต้องแจ้งอย่างนี้ครับยอดฝากถอนเนี่ยมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ในส่วนในกลุ่ม without door นะครับ without door เดี๋ยวผม without door ในสำหรับส่วนงานของผมนะครับจะเริ่มจากกลุ่ม without door นะครับ ทำการโพสต์ขึ้นมานะครับพี่ปอ นะครับทำการโพสต์ขึ้นมาแล้วก็พี่ปอก็ ทำการโพสต์อย่างนี้นะครับแล้วก็พี่ปอก็จะมาโพสต์นะครับ ในตัวอย่างเช่นวันนี้ฮะ กระบวนการจะเป็นนี้ไอ้โพสก็จะมาโพสต์นะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้นะครับทิ้งไว้ก่อนนะครับ ผมมาถึง ผมก็จะทำการสรุป statement นะครับสรุป statement นี่ฝั่งเงินสดนะครับสรุป statement นะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับฝากกี่โมงยังไงนะครับเวลาเวลาเวลานะครับ โดยนะครับทุกวันนะครับจะต้องมีการดึง statement นะครับ ของ คุณณทิพย์ดานะครับออกมาทำการตรวจเช็ค ทุกวันนะครับพร้อมโพสต์รวมถึงค่าใช้จ่ายด้วยนะครับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทุกอันนะครับเราจะมีการโพสต์ลงไปนะครับโพสต์ลงไปทุกอันนะครับค่าใช้จ่ายครั้งที่เท่าไหร่ นี่ครับเราจะมีการโพสต์ทุกอันนะครับอย่างเช่น ตั้งแต่วันที่29นะครับจนถึงวันที่2เนี่ยนะฮะ พี่ป๊อได้นำเงินเข้ามาฝาก ในบัญชีนทิพดาเงินสดเนี่ยอยู่ที่ 239,936 บาทนะครับ นี่ครับก็จะมีการฝาก เมื่อ ในส่วน นี้นะครับในส่วนพอ ผมมีทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาคอมเมนต์นะครับในโน้ตนั้นนะครับว่ามียอดเงินเข้าตรงนะครับตามจำนวนที่ พี่ป๊อได้โพสต์เอาไว้นะครับแล้วก็ชี้แจงแต่ละยอดนะครับที่โพสต์เข้าไปรวมถึงวันระบุวันเวลาด้วยนะครับ เพื่อแจ้งว่าในส่วนที่พี่ป๊อโพสต์เนี่ยถูกต้องนะครับนี่คือในกลุ่มโพสต์เพื่อให้ในกลุ่มของ Withdraw เนี่ยทราบว่าพี่ป๊อได้นำเงินออกมาตรงแล้วนะครับนี่ก็จบในส่วนของกลุ่ม Withdraw นะครับต่อมานะครับ ในกลุ่ม นี่การฝากอย่างเดียวก่อนนะครับ ในกลุ่มในสุ่ม Deposit ATM เช่นกันนะครับ พี่ป๊อก็จะมาโพสต์นะครับ ทุกครั้งนะครับ เช่นกันนะครับ คือข้อความจะเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าในกลุ่มนี้นะครับ ผมจะ นำเอกสารนะครับ ที่ สแกนนะครับ ในแต่ละวันนะครับ ที่เป็นช่วงยอดค่าใช้จ่ายช่วงยอดเงินนั้นๆเนี่ยมาโพสต์ด้วยนะครับ มาโพสต์ตอบให้ดูด้วยว่า ไอตัวที่พี่ป๊อป นำเงินเข้ามาอย่างเช่นเคสนี้ฮะตัวอย่างคือ 201,500 บาทเนี่ยเป็นเคสเป็นอะไร ยังไง ซึ่งเป็นเอกสารจากทางธนาคารนี้เป็นการยืนยันอีกตัวหนึ่งพร้อมหลักฐานประกอบนะครับ ของทุกๆวันนะครับ ของทุกๆวันของทุกรอบวันหนึ่งอาจจะมี2รอบ3รอบรอบหนึ่ง นะครับพี่ป๊อก็จะทำเช้าบ่าย ผมก็จะเอาภาพมา ประกอบการตรวจสอบด้วยนะครับ นี่คือในส่วนของฝั่งของตัวเงินฝากนะครับ ฝั่งของตัวเงินฝากนะครับ นะฮะสุดท้ายเราทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ เมื่อทำอย่างนี้ทุกวันแล้วเนี่ยเราจะได้ statement นะครับในฝั่งนำฝากนะครับ ในฝั่งฝากนะครับ ทีนี้มาดูในฝั่งรายจ่ายนะครับ ในฝั่งรายจ่ายเนี่ยก็จะมีกระบวนการของกระบวนรายจ่ายเกิดขึ้นนะครับ ก็คือในกลุ่ม Z08 นะครับ Z08 ในกลุ่มของตัวค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายเนี่ยในณปัจจุบันเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอยู่ทั้งสิ้น ส่วนแรกก็คือในส่วนของเติมเงินนะครับ ส่วนที่ 2 คือในส่วนของตัวจ่ายปันผลให้ partner ส่วนที่ 3 คือการเคลียร์เว็บไซต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสโบคาซ่าจีขับฮอลิเดย์ นะครับ ส่วนที่ 4 จะเป็นค่าใช้จ่ายอย่างเช่นค่าเครื่องบินนะครับ ค่าซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่คือในค่าใช้จ่ายในส่วนของฝั่งเงินสดนะครับ ทุกครั้งนะครับผู้รับผิดชอบนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกนะครับเป็นพวกเติมเงินเนี่ยพี่อ้นนะครับจะเป็นคนโพสต์เข้ามาว่าเติมเงินเท่าแบงค์นี้เท่าไหร่เท่าไหร่แจ้งเข้ามา ในโน้ตนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายของพี่ไก่นะครับ ก็จะเป็นพวกของลูกค้าเครดิตนะครับ ก็จะปันผลลูกค้าเครดิตเคลียร์เว็บเคลียร์ลูกค้าพี่ไก่ก็จะโพสต์เข้ามา ซึ่งวันนี้ก็ได้ประชุมร่วมกับพี่ไก่ไปในส่วนการสร้างตารางนะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับ โดยพี่ปุ้ยนะครับ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายทั่วไปนะครับต่างๆ ซึ่งทางพี่อ้นเนี่ยจะส่งเมลเข้ามาให้กับพี่ปุ้ยและพี่ปุ้ยก็ตั้งเบิกเข้ามา ทุกครั้งจะเป็นอย่างนี้นะครับ พอหลังจากนั้นนะครับ ทั้งมีการส่งไลน์แล้วก็ส่งเมลนะครับ ผมก็ทำการตรวจสอบนะครับพอทำการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับทำการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อย ก็จะแจ้งเข้าไปนะครับ ทั้งในไลน์บ้าง บางครั้งก็แจ้งในไลน์บ้าง บางครั้งอย่างนี้ฮะรับทราบเลยยังไง หรือว่าบางครั้งก็แจ้งไปในเมลบ้างว่าตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเข้าไปสู่หน้าหลักนะครับ เข้าไปสู่หน้าหลักในส่วนของตัว เข้าไปสู่หน้าหลักนะครับของตัว ครับไปสู่หน้าหลักนะครับ สู่หน้าหลักของหน้าคุยหน้าแชทนะครับของตัว หน้าบัญชีแล้วก็จะเห็นว่า เครื่องค้างเห็นว่าจะมีการ คุยนะครับจะมีการคุยมีการ โอ้ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับรู้สึกว่าไลน์ผมจะมีปัญหาซะแล้ว ก็จะมีการโพสต์นะครับจะมีการโพสต์ในส่วน มีการโพสต์ในส่วน ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับแล้วก็จะมีการขอเลข OTP นะครับมีการขอเลข OTP เพื่อให้พี่จูนไปกรอกนะครับการขอเลข OTP พี่จูนไปกรอก ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ นี่ครับ นี่ครับ เราก็จะมี นี่ครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับนี่เราจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามานะครับพี่จูนก็จะโพสต์แบบนี้ครับเติมเงินเท่าไหร่พี่จูนจะโพสต์เข้ามาผมก็จะให้เลข OTP ออกไปพี่จูนก็จะเอาเอกสารการจ่ายเนี่ยแนบเข้ามาให้นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือลักษณะของการจ่ายนะครับ นี่ลักษณะของการจ่าย หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการ มาดูสรุปนะครับรวบรวมการจ่ายอย่างเช่นในวีคนี้ครับเรามีการจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว เงินเดือนนะครับเติมเงิน หรือ เคลียร์เว็บไซต์รวมเป็นเงิน 200,000 ได้ 2,462,807 บาทนะครับในตรงนี้ก็จะมีเงินเดือนด้วยนะครับเงินเดือนที่ 462,949 บาทนะครับเป็นเงินเดือนของเดือนสิงหาคมนะครับเราก็จ่ายไปแล้วนะครับ นี่คือการตรวจซึ่งรายละเอียดโอ้โหมันเยอะมากจริงๆครับ ทำค่อนข้างจะ เยอะรายละเอียดจะเยอะมากนะครับเคลื่อนไหวเครดิตเช่นกันนะครับก็มีการตั้งเบิกแล้วก็มีการโอนเงินเข้าก็จะมีการแจ้งมาซึ่งการตรวจสอบของตัว ยอดเงินเข้าของในฝั่งของเครดิตก็เช่นเดียวกันครับซึ่งการเปรียบเทียบกับ statement Statement นะครับนี่ครับ statement CR ตลอดนี่อย่างเช่นณวันนี้เหลือเงินวันที่31นะครับณปัจจุบันที่ออกมาเมื่อเช้าเนี่ยวันที่2เนี่ยอยู่ที่ 324,966 บาท 50 สตางค์นะครับซึ่งในส่วนของตัวสรุปของเครดิตก็ต้องตรงกันนี่ครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวตรวจสอบเงินฝากถอนเงินสดและเครดิตนะครับ ต่อมานะครับต่อมาเรามาดูในงานต่อไปนะครับเป็นการตรวจสอบค่าใช้จ่ายเราแจ้งไปแล้วค่าใช้จ่ายสัปดาห์นี้ก็ ครั้งที่162ถึง177นะครับสุดท้ายนะครับเป็นการประชุมร่วมกับพี่ไก่และพี่ปุ้ยอย่างที่แจ้งเรื่องของการทำตารางการตั้งเบิกค่าใช้จ่ายของลูกค้าเครดิตนะครับเพื่อให้ต่อไปสามารถทำงานได้ง่ายแล้วก็น้องท่านจะได้มาทำงานต่อจากพี่ไก่อย่างมีประสิทธิภาพนะครับคือภาพรวมหากการ report ครั้งแรกนะครับยังขาดตกบกพร่องอย่างไรยังไงรบกวนพี่ก๊อฟชี้นำชี้แจงมาได้นะครับส่วนงานที่ผมค้างกับพี่ก๊อฟอยู่ก็คือเรื่องกราฟนะครับตอนนี้ทำข้อมูลดิบเสร็จแล้วนะครับกำลังดีไซน์ให้กราฟออกมาอ่านแล้วเข้าใจง่ายนะครับแล้วยังไงหน้าส่งให้พี่ก๊อฟได้ไหมอย่างก็จันทร์ก็อังคารนะครับภาพรวมของหน่วยงานตรวจสอบภายในนะครับ แยกเฉพาะ casino ครับขอจบหน่วยงาน report ครั้งที่1นะครับเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ